จะพาไปแล่ที่พัทลุงกันบ้างค่ะ การประชุมเชิงวิชาการด้านการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ได้เปิดการประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับชาติครั้งที่ 6 ณ จังหวัดพัทลุงค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ เปิดการประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับชาติครั้งที่ 6 ท้องถิ่นรวมใจปลอดภัยทุกชีวิต จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย โดยมีผู้บริหารจังหวัดพัทลุง เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และผู้เข้าร่วมประชุมจากทั่วประเทศกว่า 2,000 คน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ตีโพนเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็มอบโลเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่ร่วมขับเคลื่อนด้านการแพทย์ฉุกเฉินดิจิทัลหรือว่าD1669 ค่ะ
การประชุมครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินที่กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ค่ะก็ทำให้ผู้ป่วยได้รับการคุ้มครองสิทธิ์การเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินอย่างทั่วถึงเท่าเทียมมีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานลดอัตราการเสียชีวิตของประชาชนที่ประสบเหตุฉุกเฉินสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทางชาวไทยแล้วก็ต่างชาติที่จะเข้ามาหลังโควิด -19 คลี่คลายนะคะโดยก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ค่ะส่วนกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะก็จะประกอบด้วยเวทีเสวนาการแพทย์ฉุกเฉินการสาธิตระบบการแพทย์ฉุกเฉินดิจิทัลการสาธิตการกู้ชีพกู้ภัยค่ะแล้วก็มีนิทรรศการผลงานเด่นด้านการแพทย์ฉุกเฉินของอปท.รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
อืมต้อง
ก็จะได้เตรียมความพร้อมกันนะคะในการที่จะรองรับแล้วก็ให้บริการสำหรับผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินเพื่อจะให้เขาเรียกว่าลดอัตราการเสียชีวิตแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ